Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับ อยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel นะครับแล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับหลายท่านก็อาจจะไม่เห็นผมนานเลยนะครับผมนะครับ ผมไม่รู้ว่า สิ่งที่ผมไปแก้ไข ในหลังบ้านเนี่ยจะมีผลไหมถ้าท่านใดเพิ่งเห็นผมครั้งแรกในคลิปนี้นะครับเพราะว่า YouTube เปลี่ยนอัลกอริทึมแล้วผมไม่สามารถเข้าไปแก้ในมือถือได้ซึ่งผมเพิ่งเข้าไปนะครับแล้วไปเห็นว่านะครับระบบมันให้มือถือผมเนี่ย อัปโหลดวิดีโอทุกครั้งเนี่ย มันตอบให้เลยว่าทุกวิดีโอผมเนี่ยทำเพื่อเด็ก ทำเพื่อเด็ก เพิ่งไปแก้มาฮะก็ จะต้องดูนะครับในคลิปนี้นะว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับผมนะฮะดังนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงกรณีคดีที่ดังที่สุดอีกคดีหนึ่งนะฮะที่ผ่านมา ก็คือคดีน้องแตงโม ที่ไปเสียชีวิต นะในขณะที่นั่งเรือ แล่นเรือไปในทะเลใช่ไหมครับ ซึ่ง ตอนนี้นะฮะเรื่องต่างๆก็อยู่ระหว่างการต่อสู้ในชั้นศาลใช่หรือไม่ แต่คดียังไม่สิ้นสุด แล้วจู่ๆนะครับเรื่องนี้มันก็ค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นอีก เสมือนว่า มีความคาใจ ในสังคมไทยมากมายว่าคดีนี้ มันมีอะไรแปลกๆ ในสังคมไทยเราก็มีเรื่องประมาณนี้เยอะนะครับที่ มันคาใจ คาใจทั้งระบบ คาใจทั้งผู้ติดตามคนมีการศึกษาคนมีความรู้มากมาย มาวิเคราะห์มากมายว่าคดีนี้มันแปลก นั่นคือข้อสงสัยแต่เรื่องนี้ก็เข้าสู่กระบวนการต่อสู้มาโดยลำดับ แล้วจู่ๆนะครับเรื่องนี้ก็ดังขึ้นมา แล้วก็มีความเห็นมากมายว่าคดีนี้ สามารถรื้อคดีขึ้นมาใหม่ได้ไหม นะครับโดยที่การต่อสู้ของคดียังไม่ถึงที่สุด ก็มีท่านหนึ่งนะครับออกมาว่าเรียกว่ามาพูดให้ฝ่ายที่อยากให้รื้อเนี่ยเรียกว่า มีความผิดหวังไปตามๆกันเพราะว่าท่านบอกว่า คดีนี้ไม่สามารถรื้อได้ เพราะการต่อสู้ยังไม่ถึงที่สุดก็คำพูดต่างๆในช่องต่างๆคนที่มีความรู้ต่างๆออกมาพูดนั้น เขาบอกว่ามันยังไม่ใช่หลักฐานใหม่เลยยังไม่ใช่หลักฐานใหม่ นะฮะนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมนะฮะ คำว่าหลักฐานใหม่นะฮะ คดีแบบนี้มีอีกหลายคดีนะครับอยู่ที่ว่า สังคมนั้นสนใจหรือไม่ สมมุตินะฮะสมมุติว่าถ้า คดีนี้มันจบลงแล้วแต่ว่า ไม่มีการติดใจใดๆ เรื่องก็จะจบไป เพราะว่ามันไม่ง่ายนะครับถ้าเรื่องมันถึงที่สุดแล้วสมมุติว่า มีคนไปเห็นมีหลักฐานใหม่ มีหลักฐานใหม่เพียงพอที่จะทำให้มีการ สืบสวนใหม่ได้ นะครับอาจจะมีประเด็นนี้นะฮะ คำว่ามีหลักฐานใหม่หมายความว่ากรณีถ้ามีการต่อสู้จนถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ติดใจ หมายความว่าแล้วก็มีเหตุให้ไปเจอหลักฐานใหม่ด้วยนะ ให้ไปเจอหลักฐานใหม่ นะครับสมมติว่าไม่มีหลักฐานใหม่เลยนะครับ ถ้ามีความพยายามที่จะ ส่งสัญญาณว่าอยากให้รื้อคดี ก็จะต้องมีหลักฐานใหม่ เชื่อได้ว่ามันจะนำไปสู่การสอบสวนได้หรือสืบสวนได้นะครับ จึงจะ มีการนำไปสู่ขั้นตอนนั้น สมมุติว่าคดีนั้นนะครับ มันหาคนร้ายไม่ได้จริงๆสมมุติว่าคดีนั้นไม่มีประจักษ์พยานใดๆเลย หาคนร้ายไม่ได้สอบสวนแล้ว ก็ไม่สามารถ โยงไปถึงผู้กระทำผิดได้โดยมากนะถ้ากรณีกำลังหาผู้กระทำผิดอยู่แล้วมันหาไม่ได้ต่อให้เป็นคดีที่ร้ายแรง นะครับ ภายใน1ปีนะครับก็จะต้องแขวนคดี เพราะว่าสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดิน นะในการจะหาคนร้าย ถ้ามันผ่าน1ปีไปแล้วนะครับยังไม่สื่อ มีหลักฐานที่มีไม่สามารถสื่อ หรือโยงไปถึงคนกระทำผิดได้จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะโยงไม่ได้เนี่ยนะโดยเฉพาะโยงให้ได้ 100% เนี่ยนะฮะ คดีนั้นก็จะถูก กระทำให้รู้ว่า แขวนคดี นะครับก็คือหยุดการสอบสวน แต่ยังมีการสืบสวนอยู่ แต่เนื่องจากว่ามันไปต่อไม่ได้นะครับ ก็จะแขวนคดี จนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ จนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ ก็จะนำมาสืบสวนใหม่อีกทีหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับว่าไม่มีหลักฐานใหม่นะครับผมนะฮะดังนั้นเรื่องนี้ก็ติดตามดูนะครับว่าที่มีบุคคลสำคัญนะครับได้มาพูดในมุมมองให้ฟังว่ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล มันมีอะไรที่เป็นปริศนาดำมืด มันมีอะไรที่เข้าไปล้วงไปแตะ ในเรื่องนี้ไม่ได้ จึงทำให้คดีนี้มันไปจบไปตื้อไปตันอยู่อย่างนั้น ดังนั้นคดีนี้นะครับก็ได้ดังขึ้นมาอีกในสังคมนี้นะครับก็ใครติดใจประการไหนอย่างไรครับ ก็คงจะคุยกันอีกนานนะครับผมนะฮะ แน่นอนครับ การต่อสู้ยังมีกันต่อไปนะฮะในชั้นศาลก็ยังไม่ถึงที่สุดนะครับผมนะฮะว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร ในสังคมไทยเรานะฮะ ตอนนี้ เราจะเห็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ คนในสังคมก็ต้องเข้าใจว่า สภาพสิ่งเหล่านี้นะครับมันขึ้นอยู่กับเงินกับทอง คดีไหนก็แล้วแต่ครับ ที่มีผู้เสียหายเนี่ย เป็นคนรวย เป็นคนมีเงินมีบารมี นะครับ ในเรื่องการทำให้ตายนะฮะ ในการเป็นมนุษย์เราเนี่ยนะฮะ มีการทำให้ตายกันเต็มไปหมดแต่ละปีเป็นคดี รู้แต่ว่านะครับ คนเราจะนำไปสู่การฆาตกรรมหรือทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนี่นะฮะ จากทฤษฎีนะครับมีทนายท่านหนึ่งนะท่านบอกไว้ว่า มันมาจากอยู่3อย่างนะครับหนึ่งก็คือ มาจากการทำมาหากิน นะฮะการทำมาหากิน สองก็คือมาจาก การเสพสังวาสหรือชู้สาว จะนำไปสู่ความเกลียดชังโกรธแค้น นำไปสู่การบันดาลโทสะได้นะครับและอันที่3ก็คือบารมี นะครับ ที่นำไปสู่การทำให้ผู้อื่น หรือทำให้การเกลียดชังโกรธแค้นพยาบาทเบียดเบียนเกิดขึ้นได้ มาจาก3อย่างครับการทำมาหากิน การชู้สาวหรือว่าการเสพสังวาสนะครับแล้วก็ บารมีนะครับผมนอกนั้น นะ เหนือกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้านำไปสู่การวางแผนการหรือบันดาลโทสะหรืออะไรก็แล้วแต่มันเกิดมาจากความโกรธ โกรธโดยอะไรก็แล้วแต่นะครับนำไปสู่การ ทำให้ผู้อื่น ถึงแก่เสียชีวิตนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับดังนั้นเรื่องนี้เองนะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าคดีนี้ ผู้เสียชีวิตก็คือเป็นผู้มีชื่อเสียง เป็นดารา สอง สภาพที่เกิดขึ้นนำไปสู่ความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องปริศนามันเป็นเรื่องที่ประหลาดแปลก แล้วก็มีคนมีเงินมีทองอยู่ในนั้นด้วย ก็เลยเป็นคดีที่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นที่น่าสนใจ แล้วเหมือนกับว่า แม้นอยู่ปัจจุบันแล้ว ก็ยังมีคนติดใจ นะครับ อันนี้ก็ต้องตามดูนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร นะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของสังคมไทยนะครับ ผมว่ายังมีอีกหลายคดีครับที่ยังน่าสนใจ นะครับว่าสามารถลื้อหรือไม่ลื้อก็ได้นะครับ อยู่ที่เหตุปัจจัยนะครับแล้วก็การติดใจแล้วก็ ต้องมีหลักฐานใหม่ที่ชัดเจนที่ไม่เคยเปิดขึ้นมาก่อน นะครับหรือ สมมุติว่าผู้กระทำผิดเนี่ย ยังลอยนวลอยู่ หรือผู้ที่ได้นำเข้าสู่กระบวนการ เป็นคนที่ไม่ได้กระทำผิด เพราะระบบกล่าวหาอาจจะทำให้คนเหล่านั้น ไม่สามารถหรือมันเป็นการยากที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ใช่เป็นผู้กระทำผิดหรือเป็นผู้บริสุทธิ์ อาจจะไปเกี่ยวข้องอย่างหนึ่งอย่างใดไปโผล่ในเรื่องนั้นทำให้มีหลักฐานบางอย่างเชื่อมก็ไปหาเขาได้ ทั้งที่เขาไม่ใช่คนกระทำผิด มันเป็นเรื่องละเอียดมากนะครับ ที่ต้องต่อสู้กันนะครับในเรื่องนี้เนาะนะครับ ดังนั้นในเรื่องนี้ก็ดูว่า เรื่องจะไปจบอย่างไรนะครับโอเคครับ ที่ติดตามชมนะครับในเรื่องนี้นะฮะก็จะทดสอบในระบบของผมด้วยว่าการลงคลิปอัปโหลดครั้งนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากที่ผมลงคลิปมาตลอดการยาวนานและก็ YouTube เพราะว่า YouTube เข้าใจว่าคลิปของผมทุกคลิปเนี่ยสร้างมาเพื่อเด็ก นะครับโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ